สวัสดีครับวันนี้นะครับมาดูเหรียญ ปี36นะครับเป็นเหรียญลงยานะครับเป็นเหรียญที่ เป็นพระเครื่องของหลวงปู่นะครับรุ่นที่ผมชอบอีกหนึ่งรุ่นนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น ดีพระดีปีลึกนะครับและเป็น เหรียญที่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับพบเจอน้อยในวงการนะครับหมุนเวียนน้อย อันนี้เป็นลักษณะลงยาเคลือบนะครับคือลงยาเคลือบเนี่ยจะเห็นหน้าหลวงปู่คือเคลือบไปหมดเลยเหมือนเราเคลือบพลาสติกเคลือบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลงยาเนี่ยจะมีอยู่ ที่ผมเห็นหลักๆนะสีนะที่เกี่ยวกับสีนะครับก็จะมีอยู่3สี คือลงยาเคลือบลงยาแดงแล้วก็ลงยาน้ำเงิน แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งคือลงยาเคลือบด้านเดียว นะครับด้านหน้าด้านเดียวด้านหลังไม่ได้ลงยา นะครับพระรุ่นนี้สร้างปี36นะครับ น่าจะช่วงที่ ฉลองตาตั้งหรือว่าช่วงสร้างโบสถ์เสร็จช่วงมีงานอะไรช่วงนั้นนะครับ ก็เป็นรุ่นที่ถ้าผมเจอนะครับถ้า สวยๆเนี่ยผมสู้ราคานะครับผมสู้ราคาเพราะว่าเป็นพระที่ชอบนะครับ ในส่วนตัวผมเนี่ยพระที่ผมชอบ คือเซียนแต่ละคนเนี่ยจะมีพระเครื่องที่เป็นรุ่นที่ตัวเองชอบ เป็นรุ่นที่ถูกใจ ในแต่ละคนแตกต่างกันออกไปนะครับบางคนก็อาจจะชอบเป็นแบบรูป นะครับมีบางคนชอบเป็นแบบล็อกเก็ตหินเป็นรูปหลวงปู่ บางคนก็ชอบแนวพระองค์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับบางคนก็ชอบแบบ ด้านเมตตา บางคนก็ชอบทางด้าน เมตตามหานิยมนะครับเมตตาจะแบ่งอยู่2อย่างนะครับคือเมตตามหานิยมคือเมตตาค้าขายนะครับแล้วก็เมตตามหาเสน่ห์ก็เกี่ยวกับ ผู้หญิงเกี่ยวกับสาวอะไรประมาณนี้นะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ย ไม่ มีประเภทพระที่ตายตัว คือใช้ความรู้สึกส่วนตัวว่าเฮ้ยชอบรุ่นนี้ อะไรเงี้ยที่ผมชอบเนี่ยก็จะมีกิ่งวัดสีทองคำที่เห็นแล้วชอบแล้วก็รุ่นนี้ แล้วก็ตัวคัง นะครับ แล้วก็อะไรกันจำไม่ได้ละ แต่ถ้าเกิดดูรูปเนี่ยก็จะรู้ว่าชอบพระรุ่นไหน นะครับแต่หลักเลยที่นึกขึ้นได้เลยตอนนี้ก็คือพระกิ่งวัดสีทองคำแล้วก็รุ่นนี้นะครับเป็นในส่วนตัวผมเนี่ย จะชอบมากแล้วก็พระพุทโธคังอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็รุ่นนี้ยังไม่มีเก๊นะครับแต่อนาคตไม่แน่เหมือนกันนะครับไม่แน่ ก็ถ้าใครมีก็ศึกษาไว้ด้วยก็ดีนะครับเราจะเห็นเส้นนะครับเส้นที่พื้นหลังเนี่ย เราดูตรงนี้ไว้ก็ได้นะครับดูตรงนี้ไว้ก็ได้ เป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่จะคลาสสิกนะครับ เพราะว่ายุคปี30เนี่ยพระส่วนใหญ่เกจิส่วนใหญ่ก็จะทำออกมาในลักษณะแบบนี้ อันนี้จะเป็นกระไหลนะครับกระไหลทอง ไกลทองเคลือบนะครับเป็นลงยาเคลือบ ก็น่าจะเป็นช่วงที่หลวงปู่ หรืออาจจะช่วงที่สร้างเรือกำลังสร้างเรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยทำขึ้นมานะครับ โอเคครับถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไร จะสอบถามเกี่ยวกับพระเครื่องหลวงปู่สังวาลย์เขมโกนะครับก็ inbox เข้ามาถามได้หรือว่าใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับสวัสดีครับ